ต้มยำไก่ค่ะ ไก่มันร้อง ก็เลยจับต้มเลย ต้มยำนาง ต้มยำเท้านาง ทุกคน ต้มยำเท้านางนี่ ต้มยำเท้านางนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ต้มยำเท้านาง มาทานข้าวกันค่ะ กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย เป็นห่วงหลาย มาค่ะ ต้มยำเท้านางนะคะ ต้มยำเท้านาง หมุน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 เลย ต้มยำเท้านางนะคะทุกคน กำลังเดือด กำลังเดือด น่ากินไหมทุกคน นี่นะคะ มีลูกโดดด้วยนะคะ กำลังเดือดนะคะ ต้มยำเท้านางกำลังเดือดนะคะ กำลังเดือด บุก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  อ้าว ไก่สดก็ร้องนะคะ ในหม้อก็ต้มยำนะคะ ต้มขาก่อนนะคะ ตัวที่มันร้องออก เดี๋ยวจะจับต้มนะคะ ข้างบ้าน <laughs> ที่มันร้องอยู่ เดี๋ยวเราจะจับต้มนะคะ เป็นไงคะ เป็นตาแซ่บไหม ต้มยำเท้านางนะคะ เห็นไหมนะคะ เท้านาง เท้านาง กำลังเดือด กำลังเดือด บุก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  นี่น่ากินไหม บุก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  เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้ว เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วนะคะ เดือดแล้วร้อนด้วยนะคะ รอทานนะคะ